วันนี้ผมมีภาพทำอะไรเนี่ย มีใครอยากได้อันนี้เหมือนเราไหมคะ บอกเลยว่าอยากได้มาก สาธุ99วันเกิดปีนี้ต้องได้แล้วไหม ทุกคนตัดภาพมาที่ Tada นะคะ ก็คือที่เมื่อกี้ไปนั่งเล่นก็คือรอคิว อันนี้เราเจอที่สนามพัทยานะคะ เล็กกว่ากรุงเทพเราเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ช้าๆนะแด้ช้าๆช้าๆนะแด้ช้าๆ ช้าๆนะแด้
5,555 ตรงนั้นก็คือกรีดกันทุกคนจ้า ตัดภาพมาเจเจอีกแล้ว
ยังแอบขอกระซิบนะคะ ปีนี้โหยได้นะ
กระซิบไปกระซิบมาก็คือดังกว่าพูดปกติแล้วค่ะ อ่ะ รอคิวไปสักพัก ในที่สุดก็ได้เลยแล้วจ้า แต่จะบอกเลยว่าแรกๆก็คือยังไม่ชินทุกคนก็เลยไปช้าเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่เพื่อนเราก็แบบไปแบบ speed เลยจ้า เออทุกคนตั้งนานแล้วนะ ลืมบอกเลยว่าเสื้อขาวกางเกงชมพูนี่เพื่อนเราเองหรือว่าคนข้างๆเนี่ยแหละค่ะมาจ้าถ่ายบรรยากาศมาฝาก บอกเลยว่าใครไปพัทยาเนี่ยต้องมาลองแล้วนะ